ปีที่แล้วนี่ผมผูกปีป่วยเลย และผมก็เป็นทั้งไข้หวัด 2009 ปลาย
โชคดี
กันยายนก็เข้าเส้นเลือดในสมอง
โชคดีมาก
แล้วก็นอนที่โรงพยาบาลประมาณเดือนกว่า เดือนเศษๆนิดๆ ต่อมาพอโรงพยาบาลปุ๊บก็เนี่ยฮะคอเนี่ย คอหอยมาถึงกระเพาะเนี่ยก็กลืนอาหารไม่ได้กลืนน้ำกลืนอาหารไม่ได้ แล้วก็จากนั้นมามกรากุมภามีนาเพิ่งทราบว่าเมียผมกลายเป็นทอม ก็คือตอนนี้แกก็แบบโกหกแบบ เล็กๆน้อยๆโกหกหมดเลยครับ และตอนนี้ก็ไปเช่าหออยู่ด้วยกัน นะครับ เขาจะกลับบ้านอาทิตย์หนึ่งเนี่ย7 วันสัปดาห์หนึ่งไม่เกิน3 วัน และจะกลับมาตอนประมาณสัก หลัง4 ทุ่มขึ้นไปครับ ก็กลับมา ผมก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับผม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ แล้วผมมีการเปลี่ยนที่ทำงานด้วย ครับ จากนั้นอาทิตย์ที่แล้วผมมาที่วัด ก็ลืมพระห้อยไว้ในห้องน้ำชาย ก็พระหายอีก ตอนนี้ผมก็เลย อาทิตย์ที่แล้วนี่ผมแบบ จิตใจแบบ ตกต่ำมากเลยก็คืออยากจะไปฆ่าเขาอะ
ฆ่าใคร
ฆ่าทอม
ฆ่าทอม
ทั้งฆ่าทั้ง คือกะว่าเหมาอะครับ
เหมาใจเลย
เหมาเลย แต่ก็พอดีคิดถึงทางวัดนี้ก่อน ก็เลยมาที่วัด แล้วก็ อาทิตย์ที่สองอาทิตย์แรกทั้งอาทิตย์ที่แล้วนี่พอดีท่านแม่ชีไปที่เขาใหญ่ก็เลยไม่ได้เจอท่าน แล้วผมก็เลยมาอาทิตย์ที่สองอีก แต่มาแล้วก็พอฟังนี่ก็ <laughs> เย็นลงเยอะเลยครับ ครับ ผมไม่ทราบว่าผมมีกรรมมีเวรแล้วผมต้องทำตัวยังไงบ้างครับ
ผู้หญิงเขาไม่ได้รับความสุขจากโยมอะ แล้วถ้าเขาไปเจอคนที่แบบว่ารู้อารมณ์กันเขาไม่กลับมาหาโยมหรอก โยมปล่อยเขาไปเถอะ ทำบุญกับพระพุทธเจ้า100 ครั้งไม่เท่ากับทำสังฆทานครั้งเดียวนะ ทำบุญสังฆทาน100 ครั้งไม่เท่ากับให้อภัยทานครั้งเดียวนะโยม
ให้อภัยเขาใช่ไหมครับ
อย่าให้เขาไปอยู่ด้วยกันเลยบอกไม่ต้องกลับมา ดีไหม
ตอน ผมว่าก็ดีเหมือนกันครับ ผมก็คือตอนนี้ผมเริ่มปล่อยวางแล้วอยากไปก็ไปครับ
มันจะได้ไม่ละล้าละลังปล่อยเขาไปชีวิตใครชีวิตมัน
ครับ คือผมพยายามบอกว่าเขาผิดศีลกาเมนะผมก็บอกนะครับ ว่ามันไม่เจริญนะก็พยายามบอกว่า
ไม่ใช่โยมฟังแม่ชีไม่เข้าใจโยมให้ความสุขเขาไม่ได้
ครับ ครับ
โยมไม่รู้หรอกว่าอารมณ์ผู้หญิงเวลามันมีความต้องการขึ้นมามันแบบใครก็ได้นะ
ครับ
หน้ามันมืดเลยโยม ใครก็ได้ใครก็ได้ที่จะทำให้มัน ถึงที่สุดอะ
ครับ
แต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยที่เขาก็ต้อง เก็บความรู้สึกเอาไว้เก็บความรู้สึกเอาไว้พอเช้าก็ด่าผัวก็ยอมไม่ด่าเพราะว่า ด่าเพราะว่าไม่เคยทำให้เสร็จ
อืม
ถึงจุดมุ่งหมายของเขาแล้วเขาผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันเขารู้อารมณ์กัน
ครับ
แล้วเราจะไปฆ่าเขา เข้าคุกฟรีโยมปล่อยเขาเถอะ อะไร
ก็ให้คือไม่ต้องไปเลิกกับเขาใช่ไหมครับค่อย
เลิกเลยโยม
เลิกเลยใช่ไหมครับ
วิธีพูดให้ใครเลิกกันมันก็บาปนะแต่ว่าถ้าคิดถึงว่าในแง่ที่ว่าเขาไปไปมามาอย่างเงี้ยโยมก็ยังระแวงอยู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งถ้าโยมควบคุมโทสะไม่ได้โยมไปฆ่าไปแกล้งเขาโยมก็ต้องไป อยู่ในคุกอยู่ในตารางมันก็ไม่คุ้มกัน
ครับ อดีตชาติผมเคยทำกรรมอะไรครับ
ไม่ใช่พูดได้มะ
ได้เลยครับ
โยมชอบข่มขืนนักโทษ กรรมจากที่โยมทำไว้ส่งผลมาว่าโยมไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการหลับนอนกับผู้หญิง
ครับ แล้ว
โยมตื่นเต้นตลอดใช่ไหม
ครับ ขอถามข้อหนึ่งทำไมผมเวลาผมทำงานทำการเนี่ยทำไมไม่ค่อยสำเร็จตามเวลาที่กำหนดครับ
ไม่สำเร็จสักเรื่องเลยโยม
ครับไม่สำเร็จไม่สำเร็จสักเรื่องครับ
ใช้หน้าที่รับขู่เข็นผู้อื่นไว้ ในอดีต
ครับ
ส่งผลมาในปัจจุบันไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ สมมติว่าโยมดูแลนักโทษมันมีเป็นกะ
ครับ
นักโทษผู้หญิงมันมีเป็นกะ ถึงเวลาโยมเข้าไป บังคับขืนใจเขา
ครับ
แล้วส่งผลมาว่าพอโยมมันเนี่ยมันมีครอบครัว โยมไม่ได้บกพร่องอะไรเลยนะหน้าที่การงาน ครอบครัวทุกอย่างดีหมด
ครับ
แต่ทำไมอยู่ๆแล้วเขาเบนเข็มไปทางที่เราอับอาย
ครับ
ทำให้เราอับอายใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โยมจะโยมเสียฟอร์มตรงที่เขาไปรักผู้หญิงอะ
คือมัน เสียเหลี่ยมอะครับ
ไม่เหลือเหลี่ยมแล้วโยม
ครับ
<laughs> ไม่เหลือแล้วแล้วก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ
ครับ
โยมยังห่วงอยู่
คือก็ห่วงเขาอยู่ครับคือในฐานะเพื่อนด้วยครับ
ปล่อยเขาไปเถอะถ้าเรารักเขาเราก็ต้องให้ในสิ่งที่เขาชอบอะเนอะ
ครับ
ปล่อยเขาไปเถอะไม่ใช่พูดให้ใครเลิกกันไม่ได้
ครับ ครับ
แต่โยมเลิกเขาเถอะ
ครับ ขอบพระคุณครับ